ก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานในส่วนของโปรแกรม Adobe Flash นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน CS3 แล้ว เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Flash กันก่อนนะครับว่า Flash นั้นสามารถจะใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกก็คือการ Animation ชิ้นงานนะครับที่เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้จากใน Flash นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน Animation นะครับ หรือว่าจะเป็นเกมต่างๆ ก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ เพราะในโปรแกรม Flash นั้นสามารถที่จะมีสคริปต์ต่างๆ ที่เขียนขึ้นมานะครับ โดยที่ลักษณะของการเขียนสคริปต์นั้น สามารถจะตอบสนองต่อผู้ที่ใช้โดยตรงได้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์ที่สามารถจะตอบสนองต่อผู้ใช้โดยตรงได้นะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติของ Flash สามารถที่จะนำ Flash นั้นไปสร้างรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ ได้ทั้งเว็บเพจเลยก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งลักษณะของเว็บไซต์ที่สร้างจาก Flash นั้น ก็จะมีการแอนิเมชันที่สวยงาม มีการตอบสนองต่อผู้ใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับ ดังตัวอย่างที่เห็น และนี่ก็คือคุณสมบัติของ Flash นะครับ และยังมีอีกมากมายนะครับในส่วนของ Flash ซึ่งการ Publish หรือว่าการนำเสนอชิ้นงานต่างๆ นั้น Flash นั้นสามารถจะทำได้อย่างหลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปแสดงผลในรูปแบบของ HTML นะครับ หรือว่าจะเป็นไฟล์ Flash ซึ่งใน CD-ROM แผ่นนี้นะครับ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานในส่วนของ Flash เบื้องต้นนะครับ ที่จะเป็นส่วนที่สามารถจะปูพื้นฐานเรา เพื่อไปสู่การทำงานกับ Flash Animation Flash Action Script ก็สามารถจะติดตาม CD Training ของ Flash ต่อๆไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกับ Flash เลยนะครับ